สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการ Photo โซ
โฟโต้โซ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ย้อนเวลาคาเฟ่ค่ะตำบลบ้านตุ่นนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าอาทิตย์นี้ใครจะเป็นผู้ชนะไปดูกันเลย
เย้ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีฮะ ผมอูนะฮะ วันนี้ผมมาในคอนเซปต์หนุ่มวัย ยุค แปดสิบ นี่คือสถานที่ที่เราจะถ่ายนะฮะ โอเคค่ะ ไปถ่ายกันเลยจ้า
กี่บาทคะพี่ ไปกรุงเทพ
ขับรถได้ไง
<laughs> ไปกรุงเทพกี่บาทคะพี่ เอ
โอ้เท่มากเล
๊
ยอูดครับ
ทำ
ผมอูดครับ
<laughs> นี่ไม้ไม้ไม้เล่นนะ เป็นอูดเป็นอูด
สวัสดีครับผมอูดครับ
แมนดิ สมัยก่อนแบบ สวัสดีครับผมอูดเออ
นมเล
จะชนหน้าพระเอกอยู่แล้วพระเอกอะ แมนดิ
แมนดี อุ้ยโคตรหล่ออ่ะพี่เมียยังครับ
ยังครับ เพิ่งเลิกกับผัวไป เอ๊ะ
โอ้ย มันอยากมันเป็นอะไรอยากมีผัวเมืองกันที่กูขายของอ่ะถามกูพี่กูถามพี่สุดหล่อมีแฟนยังคะแล้วแล้วน้องล่ะมีมีเมียยังวะ งงอ่ะคือไรฟุกอ่ะ
วันนี้เขาแหวกนะคะปกติเขาจะมาแบบลุคแบบใสๆลุคแบบอุ๊ยเรียบลงเรียบร้อย
เออ วันนี้มาในลุคทอมฮะ ทอมฮะหัวไก่ แล้วดูหน้าม้ามันเปิงๆนะวันนี้
ทำอะไรนะเขาเรียกทำกระป๋อง
ทำอะไรนะ
<laughs> ทำกระป๋อง
ทำทำกระป๋องคือยังไง
ตัวสั้นๆ
เป็น ไม่ได้บูลลี่แต่ว่าทำกระป๋อง น้องจ๋าทำกระป๋องเหรอ
โอ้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 
โอ้ยอีกนิดมึงจะหัวชนตากล้องกูอยู่แล้วเฮีย
อยู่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 กล้องสั่น
โอ้ย เอออันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
เออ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 
อ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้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 ย
เหมือนมาก
เหมือนเด็กแว้น
แอบ
พ่อน้องออนิว
โอ้ย เดี๋ยวเราขายของเราขายของ อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยยังมีแป้งอยู่เลย
เอาอะไรดีคะพี่สลอ
น้องสาวมีเมียยังจ๊ะ
อะไรดีคะ
เอ๊ะ มีผัว
อยู่ๆก็มีเมีย ทำไมสุดหล่อพูดกับหนูอย่างนี้ล่ะคะ
โอ้หล่อเลยดิมีเมียยัง
เออ เดี๋ยวหนูค่ะไม่ขายแป้งตางูให้พี่แล้วนะถ้าพี่พูดแบบนี้อ่ะ เอาไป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  ไอ้นี่พูดไม่เข้าหู
สุดหล่อมีเมียยังคะ
ของเก่าสมัยก่อนที่แบบเด็กรุ่นนี้อาจจะไม่เคยเห็นเลยขนาดเราเกิดมา ยี่สิบ ปีแล้วก็เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกนี่ใครอยากเห็นตัวจริงนะให้มาที่คาเฟ่
อาจจะเป็นแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่เรางี้เนาะ
น่าจะทวดเลยหรือเปล่า ปู่ย่าตายาย
น่าจะตายาย
แม่แม่น่าจะทันอยู่ปะ
ดูจาก ดู ดูดิจากยี่ห้อแฟบอะเราติดกันที่แบบพ่อแม่ปู่ย่าชอบพูดว่าซื้อแฟบซื้อแฟบอ๋อมันคือยี่ห้อเราก็แบบเรียกมาตลอดว่ามันคือแฟบนี่เห็นไหม ยี่สิบบาทเมื่อก่อนน่าจะแพงอยู่
นี่ฐานเราก็จะไม่เห็นแล้ว
อ๋อใช่ถ่านอันนี้แต่แต่ว่าโตมาก็ไม่เคยเห็นนะยี่ห้อเนี้ยเห็น
ฐานกาไก่ แต่น้องน่าจะเก่าแบบ
เก่า
เออ
มากอะ
มาก
เก่าจริง
สีมันซีดหมดแล้วอะ
ดูดิมีหลายอย่างอุ๊ยอันนี้เคยเคยดูไหม
อุ้ยไม่เคย
แต่
ไม่เคยเห็นอันนี้ ไม่เคยเห็นอันนี้
หนุมาน มึงเวอร์ชันไทยไง
ไม่เคย
หนุมานเจ็ดยอดมนุษย์อุ้ยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นดูมาก่อนเลย
เคยเห็นแต่ไอ้เนี่ย หกหกหกไอฮีโร่อันเนี้ยแต่ไม่เคยเห็นอันกลาง
เอออันนี้ ก็ก็ถ้าเป็นหนังฝรั่งมันจะเป็นก็อดซิลล่าใช่ไหมแต่ถ้าเป็นหนังไทยก็จะเป็นหนุมาน
หลีกมันให้ทันนะ
ฮัลโหลมาแล้ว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 
หลีกมันให้ทันนะ
ฮัลโหล
วิ่งอย่างไว
โอ้ยไม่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 
เธอมันออกมาได้
จะมาสัมภาษณ์นะคะว่าน้องชื่ออะไร
ชื่ออะไรจ๊ะ
เอ้าชื่ออุ้ยชื่ออะไรคะชื่อ
<laughs> เฮ้ย
ชื่ออะไรคะเราทดสอบ skill ใครจะเร็วกว่ากัน ชื่ออะไรนะคะ
เฟีย
มาเฟียอุ้ยส
โอ้โหชื่อมาเฟีย
ชื่อสมชื่อมากเพราะนักเลงมาก
ส สมชื่อมาก อุ้ย อ้าว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาในธีมสาวย้อนยุคไปนิดนึงดูกระโปรงเราซีแล้วก็มีเสื้อนะคะก็จะมีสร้อยนี่เราได้ยินมาว่า อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเราเลยเตรียมอันนี้มาค่ะ แล้วอันนี้จะเป็น location ที่เราจะถ่ายรูปนะคะ ไปกันเลย อนงอะไรนะ
อันนู้นคือหลอกไม่เก่งนะคะ โอ้ภาพภาพภาพโอ๊ย ทำไมค่ะภาพไฟถูกไหมคะ
หิว
แท้แท้
เอี่ยว ไม่แต่หรือเปล่า พอมึงบอกว่าไฟแท้ อะไรก็เห็น ไร หล่อเต้เซ็กซี่เซ็กซี่
แอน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 
มือจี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  ชุดอาจจะไม่
ถ่ายแบบนี้นะคะ ถ่ายแบบมาจ๋ามาเร็วๆเร็วๆทอมห้าเร็วๆเร็ว
มาครับทอมฮะ
นี่
พูดยังไงนะเขาต้องอย่างนี้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเดินต้องแบบ
ใจพี่มีรอยช้ำกล้ำแรง
นึกว่าอันนี้ทอมโสดนึกว่าพี่ทอมโสดเลย
ดังถูกแทงด้วย
เฮ้ย
พี่ดำเหรอ
เข็ม
อ๋อเจ้าไปที่ใดมา
มันหายเข้าไปปอด
อยู่นิ่งๆดิ
อุ้ย
เมียจ๋า
อุ้ยน่าเกลียดอะ แอบขนลุกเล็กๆ
แล้วกูเป็นคนเต้นตื่น
ไม่ในรูปเขาต้องโอบเอวงี้หรือเปล่า
เออ
กูจะกระจี้อ่ะ
เมียไม่อ่านหน้ากูเลยดอกไปไหนก็ไม่รู้
เมียไม่รักกันดิเมียแต่งเฉยๆแต่ไม่ได้รัก
มองนี่ เหนื่อยอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วเหลี่ยมด้วยนะ
เฮ้ยกระติบเหรอมันคืออะไรอะกระติบ
เอ้ยเปิดได้หรือเปล่าแมงมุมกระดุ้งออกมา
อีอะไร ค่ะ วันนี้นะคะเรามาในคอนเซปต์รำพึงนะคะมีความแบบบ้านกงบ้านเก่าเนาะเป็นลำพึงนี่เป็นผีที่ตามน้องเข็มนะคะแต่ว่านี้เป็นลำพึงที่สวยเพราะว่าหน้าคนสวย ค่ะมาดูกันนะคะว่าเราถ่ายรูปออกมาเป็นแบบไหนค่ะ
ดูจากรูปแล้ววันนี้มาในตรีม อะไร ผีชุดไทย
ลำผึง
ฮะ
ยุงกัด ลำผึงลำผึง
โอ้ย
รำพึงรำพัน
โอ้ยแต่ว่าสวยนะคะวันนี้เขามาในแบบเลิศๆแต่ว่าเมื่อกี้เราถ่ายที่คาเฟ่กันสองคนใช่ไหมคนนี้เขา
เออ วันนี้
ไม่ถ่ายนะคะต้องมาที่บ้าน
อืม
เรือนไทยเท่านั้น
ใช่ บ้านแพรใหม่
จะได้ตรงธีม ไหนอาทิตย์ที่แล้วเขาพูดว่าอะไรนะจ๊ะ
บอกว่าจะลงไปดิ้นถ้าแพ้ก็ไม่เห็นดิ้นเลยนะคะก็
อืม เออรอดูคลิปดิ้นอยู่นะคะ
เนี่ยคนแบบ ไม่ทำตามสัญญาที่พูด
นี่แล้วอาทิตย์นี้ใครจะเป็นคนชนะ
อืม น่าจะต้องมาเป็นเขาแล้วแหละแต่งเต็มมาก
เออเขาเต็มสุดแล้ววันนี้ดูจากชุดเราสองคนแล้ว
เออ เรานี่
แค่ชุดก็แพ้แล้วค่ะแต่ว่าเราจะไม่เขาเรียกอะไรไม่ดับโอกาสตัวเองเนาะเราก็จึงมั่นใจอยู่ว่า
เออ จริง อืม เรา มั่นในหน้าตานะคะว่าเราก็สู้เขาได้
เออแต่ว่าวันนี้เขาตรงธีมจริงๆนะคะมีแบบ
เออ
นู่นนี่นั่นเลิศ
ย้อนวัยมาก
แล้ววันนี้เขาก็แบบแต่งตัวมาตรงกับ
อ้าว
ธีมบ้านเรือนไทยเขานี่ไปเอาชุดให้แม่ส่งมาให้จากที่บ้านบ้านเกิดเลยนะคะนี่
อืม
ความลงทุนลงใจ <laughs> แอบขำ แอบขำเขาบอกว่าเป็นผีรำพึงรำพึงยุคใหม่
อืม เออ
ย้อมสีผมนะคะ
ว้าว
รัดเกินนี่
เออ
<laughs> ลำพุงไอ้ลำพุง
ลำพู โอ้ย เออ
ลำพุงเราเราไม่ได้บูลลี่นะมันพูดผิดเอง
ลำ
ลำพุง
ลำพึงแบบ
ลำพุงเอ้ย ลำพึงแบบติดแกลม นี่ แต่รองเท้าไม่แกลมนะ
เออ
คุณคิดว่ารอบนี้คุณจะชนะอีกไหมคะ
ชนะแต่แพ้คนเดียวเมียผมครับ สาวย้อนยุค แต่ไม่แพ้คนเดียวอีลำพึงไปไหนก็ไป
แล้ววันนี้คุณมีจุดเด่นอะไรมางัด
ความหล่อเท่ การแต่งตัว โอเคครับจบ
ก็คือความสวยค่ะ เพราะว่านี่คือแต่งตัวจัดเต็มมาก ให้แม่ส่งมาให้เลยก็ต้องชนะแล้ว
แล้วคู่แข่งน่ากลัวไหมคะในวันนี้
ก็ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะหนุ่ม ทอมกระป๋องก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมาก แล้วก็สาวย้อนยุคก็อะไรก็ไม่รู้ จะไปลำที่ไหนหนู
วันนี้คุณมีไม้เด็ดอะไรมางัดคะ
ก็ต้องเป็นสไตล์การแต่งตัวอยู่แล้วอะค่ะ ก็เข้ากับธีมคาเฟ่ที่มาเลยค่ะ
แล้วคู่แข่งน่ากลัวไหมคะในวันนี้
ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ แต่ว่าคู่แข่งรู้สึกว่าวันนี้แอบแบบไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ อย่างทอมกระป๋องอะไรนั่นก็แบบไม่น่ากลัวเลยค่ะ แอคอะไรก็ไม่รู้อยู่บนรถค่ะ ไม่น่ากลัวเลยค่ะ ส่วนลำพึงนี่ก็ชุดได้ค่ะ แต่ว่าเหมือนจะไปเต้นหน้าห้านอะไรแบบนี้ค่ะ หนูก็คิดว่าเออหนูน่าจะเป็นคนชนะหรือเปล่าสัปดาห์นี้มั่นไว้ก่อน
ค่ะ แล้วก็ถ่ายเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่านิสิตมอพะเยาจะเลือกใครเป็นผู้ชนะ ไปดูกันเลยค่ะ เย้ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าใครผู้ชนะในสัปดาห์นี้ ใครคะ
อย่างคะนี้
วิภูมิใจมาก
นึกว่าจะสามสมัยซ้อนซะแล้ว แต่ก็ดีใจด้วยนะ
ก็ รอบนี้มันเลิศนะคะ มันปึ้ง มันปังเวอร์ รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราเต็มที่กับทุกสัปดาห์มากแล้ว ตอนนี้ก็คือเราชนะแล้ว happy มากเลยค่ะ แล้วก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับรายการนี้ค่ะ ฝากทุกคนติดตามเราในรายการต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย